Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil และคุณสัตย์สินิพามากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับกลับมาอีกแล้วกับ Vanguard Zero นะจ๊ะ วันนี้ก็มาต่อกับ Deck Profile ครับหลังจากห่างหายไปกับการทำ Vanguard V เนาะเพราะเราบอกว่าเราทำ V เป็นหลักนะครับพอ V หมดปุ๊บเรามาทำนี้แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่รอคลิป Battle ไม่ว่าจะ Zero หรือจะ V นะ ไม่น่าได้ดูครับไม่น่าได้ดูในเดือนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตารางคิวคลิปของเรามันแน่นจริงๆแล้วเดือนนี้วันมันน้อยนะครับพอวันมันน้อยปุ๊บมันหมดยี่สิบแปดมันเข้าหนึ่งเลยอ่ะมันก็กลายเป็นว่าเราต้องรีบพยายามทำของใหม่ไปเรื่อยๆนะครับโอเคเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้เราก็มาแคนสีฟ้าครับออกมาให้กูเล่นสายเยอะอีกแล้วสามสายนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่สายหลักก่อนเลยนะครับในวันนี้กับ Aqua Force ครับสายสาวาสนะครับอ่ะมาดิลูกเนี่ยก็เหมือนเดิมครับยังติดโหลดเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าเราจะเดือนเราจะยาวเราจะสั้นนะครับแพทจะยาวจะสั้นก็ติดโหลดครับอืมกดมาก็ในช่วงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า Vanguard ออกมาเยอะมากครับเดือนหน้าก็ อี บี ก็ยังจ่อคออีกนะครับอ่ะ Aqua Force ครับสายซาวาร์นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าในชุดนี้จริงๆของซับซาวาร์มีไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับทำให้เอาตัว deck มาจริงๆอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าของเสริมมานิดหน่อยนะครับจะเห็นจากตรงนี้ได้เลยตัวเริ่มเรายังใช้ตัวเดิมนะตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับอ่าเกรดหนึ่งเนี่ยล็อตเดิมเลยทิ้งใต้ พี จี อย่างละสี่เงือกสาม Accelerator Command สองคือชุดนี้หลักๆมันไปบูเวฟเยอะอะนะแต่ว่ามันเจอมีของซาวาร์ออกมาเกรดสองน้องกุ้งสี่ครับแมกนัมสองตีสิบสองติดเจนเบรกหนึ่งใส่แวนสองอ่าเอากอสสองแล้วก็บาซินสามนะครับตรงนี้ถ้าใครไม่อยากครับเอากอสอ่าใส่เป็นตัวตีสิบสองเต็มก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากเอากอสมันแค่มีข้อดีของมันเฉยๆแต่ยังแนะแนะนำกับ recommend ของบาซินอยู่แล้วก็มาที่เกรดสามครับฮิลสี่ครับผมแล้วก็จะมีฐานใหม่ครับของซาวาสเรามาดูเทคกันนิดนึงดีกว่านะครับสำหรับเทคของตัวนี้ก็ซาวาสต้องบอกเลยว่าจริงๆฐานกับทุกตัวมีสองเกือบสามฐานกับทุกตัวเลยนะอ่ะตัวนี้ครับมีเทคตีเพียวๆของมันก่อนอ่ะมีเทคในช่อง rear guard ด้วยนะครับในตีเพียวๆของมันในช่อง rear guard เทคในช่อง gen break สอง wave หนึ่งหรือสี่นะอ่า once per turn เมื่อจบการต่อสู้ครับ counter blast หนึ่ง stand unit นี้ก็ wave แรกก็ลุกได้ wave หลังก็ลุกได้คือตำแหน่งมันจะยืน rear ก็ได้นะครับแล้วถ้ามันยืนช่อง van ล่ะ stride ทับนะครับ call การ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบอยู่นั้นติด resist และอ่ ใน next ใน turn จนถึง turn ต่อไปนะครับแล้วก็ unit นั้นสามารถโจมตีจากแถวหลังได้ด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เทคยิงนะจะเป็นเทคตีจากแถวหลังแทนแล้วก็ลง van บวก สามพัน นะครับตัวนี้คือจะมายืนช่อง rear ก็ได้ยืนช่อง van ก็ได้ก็แล้วก็จะมีตัวที่ตี wave สองแล้วจับลุกครับอันนี้ก็ใส่ได้เช่นกันนะแต่มันจะไม่ติดซาวาสแล้วก็จะมีซาวาสล่างหนึ่ง สามใบคือแอตโตจะไม่ชอบใส่อะไรให้มันห้อยใบเดียวอ่ะก็เลยใส่เป็นสี่ สาม สองอย่างนี้มาสำหรับ stride ครับ stride deck นี้แพงบอกเลยว่ามันแพงมันแพงอยู่แล้วซีบีดกับ Harmonic Messiah ใส่อยู่แล้วนะครับที่เหลือมาดูกันหน่อยดีกว่า V เอ่อไม่ใช่ วี อาร์ จี อาร์ ใหม่นะครับตัวนี้ตัวนี้มี text ในช่อง Vanguard wave สองหรือสามอ่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี Vanguard ครับ counter blast หนึ่งไหนอะไรก็ได้ G Zone stand rear guard สองใบถ้าอ่าตัวที่ stand ได้ผลเอฟเฟกนี้นะครับบวก ห้าพัน ตามจำนวน G Zone ที่หงายได้อยู่มันคือลัมบอสอัปเกรดอ่ะใช่มันคือลัมบอสอัปเกรดคือลัมบอสที่ใช้ง่ายกว่าลัมบอสทั่วไปนะครับจริงๆอ่ะ <coughs> ถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันจะเหมือนลัมบอสอัปเกรดแต่ถ้าเป็นลัมบอสจริงๆอ่ะลัมบอสมันจะมีภาษีดีกว่าตรงที่ว่า มันบวกหมื่นแต่นี้มันบวกแค่ห้าพันนะมันมันมันเป็น stride สองหรือว่ามันปา G guard ปุ๊บถ้าการ์ดจริงนะปา G guard ปุ๊บแล้วก็ใช้ลัมบอสได้เลยแต่เนี้ยโอเคมันก็ใช้ได้เลยต้นเกมเช่นกันนะครับแต่ต้องเป็น wave สองหรือสามเท่ากับว่า wave สองหรือสามเนี่ยเราตีเอาซ้ายเอาขวาตีตัดตัด rear เสร็จปุ๊บเอา van ตีเข้า wave สามจับ stand สองตัวแล้วก็บุกต่อได้เลยนะครับแต่ข้อเสียของการบุกเร็วมันก็ยังมีผลอยู่ที่ว่า ถ้าเขาได้ trigger ในช่วงต้นต้นเกมอ่ะเขาได้ trigger ตกไปสักสองใบอย่างเงี้ย มันก็จบแล้วมันพลังมันจะสูงมากๆมันไม่มีอะไรของ Aqua Force ที่ปั๊มพลังได้สูงแบบชิบหายวายปวกอ่ะคือตัวเนี้ย นัก stride สอง stride สามอาจจะเก่งกว่า stride แรกแต่ stride แรกเอามากดดันได้เลยนะครับ อ่ะ ต่อมาที่ตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นซาวาร์เหมือนกัน wave สามครับอ่าเมื่อโจมตี vanguard เขาหนึ่งบวกห้าพัน อ่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard เราโจมตีใน turn นี้นะครับถ้าจบการต่อสู้ additional อ่าฝั่งตรงข้ามต้องทิ้งการ์ดเกรดสามให้ไม่งั้นไม่สามารถการ์ดด้วย พี จี ได้แล้วก็มีเทคหนึ่ง gen break สามครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ อ่าโจมตี retire rear guard ฝั่งตรงข้ามให้เลือก retire rear guard ฝั่งตรงข้ามปุ๊บอ่ะแล้วก็ยิงนะครับสามารถยิงได้ด้วยตัวนี้เป็นตัวที่เอาจริงๆเอามาใช้แค่เทคไอห้าม พี จี นั่นแหละแล้วก็จะมีอ่าซาวาร์ล่างหงายตัวเอง จี อาร์ อีกตัวหนึ่งที่เป็นล่างหงายตัวเองอันนี้ชี้หนึ่งตัวบวก ห้าพัน แล้วตีแถวหลังได้นะครับแล้วก็มี text gen break สาม wave สี่อ่ะก็มีเทคยิงเหมือนซาวาร์แรกคือล็อกมาสามตัวแล้วก็เลือกหนึ่งตัวยิงทิ้งแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มีลัมบอสครับจริงๆเราใส่ลัมบอสไว้สี่ใบจะลดก็ได้นะเพราะว่าเทคไอ้นี่กับลัมบอสคล้ายๆกันนะแต่ในนี้ recommend ไว้ที่สองแล้วก็จะมีตัวหนึ่งครับห้อยมาก็คือไอตัวของไอตัวของ ที ดี นะครับการ์ดที่มันเป็นตัวของ ที ดี นั่นแหละนะอันนี้มาเป็น stride เปิดก็ได้ครับคือ deck นี้มันจะมี stride เปิดได้ทั้งอย่างนี้อันนี้ก็เปิดได้อันนี้ก็เปิดอ่าอันนี้ก็เอามาเปิดได้เช่นกัน stride เปิดค่อนข้างเยอะนะอ่าวิธีการเล่นเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมากพอลงหนึ่ง สอง สาม บุกได้บุกเลยนะครับหลักๆก็คือให้ดูที่เป็นตัวบุกบุกได้บุกเลยแต่ถ้าจะใช้ตัวนี้ให้ระวัง wave ไว้ถามว่าระวัง wave ทำไมถึงต้องระวัง wave เพราะว่า มันจะต้องตีตัด rear ก่อนถูกป่ะถ้าเราไม่ตีตัด rear ทะลึ่งตี van อย่างเอาตัวเนี้ยเอาเทคมันมาปุ๊บแล้วเราทะลึ่งใส่ตีอัด van เข้าไปเลยอ่ะมันกลายเป็นว่ามันลุกขึ้นมาปุ๊บมันเป็น wave สองเลยแต่ข้อดีของตัวนั้นอย่างเงี้ยมันก็คือแบบว่าตีตัด rear แล้วตีเข้า van สอง wave เอา van ตีอัดเข้าไปได้เลยแต่ว่ามันก็ใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะก็คือต้องดูตัวที่ใช้ด้วยนะครับ มันจะเล่นค่อนข้างเหมือนของเก่าและถ้าปิดถ้าเขาขึ้นสี่และห้า dam อ่ะตัวไหนก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นลัมบอสหรือว่าเป็นตัวเนี้ยมันใช้ได้ทั้งคู่มันใช้ดีทั้งคู่นะครับมันเป็นตัวไหนปิดก็ได้หรือถ้าไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย ตัวเนี้ย wave สามของมันเอามาในส่วนของ ห้ามการ์ด พี จี ถ้าบนมั่นใจบนมือเขามี พี จี แต่เขาไม่มีเกรดสามตัวนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับวิธีการเล่น deck นี้เหมือนเดิมไม่ยากลืมบอก trigger trigger เป็นดอเก้านะครับผมก็มันต้องการมือเนาะนะครับพยายามแบบให้มือมันมีตลอดเวลาอยู่แล้ว ถือว่าเป็น deck ที่เติมจากของเก่าไม่เยอะครับสำหรับอันนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันครับขอสั้นนิดนึงเพราะว่าตัว deck มันออกของเสริมมาน้อยนะเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้มันยืดเยื้อทำไมมันแค่ set board set อ่าลงมา set board ตี set board ตี set board ตีแค่นั้นเองเหมือนของเก่าทุกอย่างครับมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้อย่างเช่นเคยชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราผมเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัคร Trap Member ได้ฝากแฟนเพจ อ่า VFT by TRAP Channel ครับและถ้าชอบคลิปของเรามีช่อง Special Thanks สามารถ donate ได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ